สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 พฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับก็พูดทุกคลิปเลย นะครับก็อย่าตัดสินใจในชะตาชีวิตของคุณทั้งหมดนะครับผมจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกับผมกับใครก็ได้กับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับมีวันที่บอกด้วยว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ราศีใดแล้วก็สามารถดูแบบลัคนาได้ด้วยนะก็ให้อิงจากวันเดือนปีเกิดข้างบนเป็นหลักนะครับก็เริ่มดูความรักของชาวราศีกันย์ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤศจิกายนนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ Two of Pentacles เข้ามาไพ่2เหรียญเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาพยายามค้นหาคำตอบค้นหาสูตรลับค้นหาวิธีการทำอาหารให้อร่อยอ่ะก็เหมือนกับความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านแหละเหมือนคุณแบบเฝ้ารอนะผมเฝ้ารอถามไปเฝ้ารอคำตอบเฝ้ารอเหมือนกับการที่เหมือนกับนักพเนจรนักเดินทางที่เหมือนกับเฝ้ารอคำตอบว่าการเดินทางของเราเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความรักของเราเนี่ยจะลงเอยแบบไหนสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั่นแหละ นะครับสองเหรียญคือเหมือนกับความรู้สึกว่ายินดียินร้ายที่เหมือนกับเราทำมาทั้งหมดเพื่อใครสักคนนึงเนี่ยความรักของเราเนี่ยมันจะออกมาดีหรือออกมาร้ายนั่นแหละ นะครับเข้าใจที่ผมอธิบายใช่ไหมครับเช่นการที่เราทำดีกับใครสักคนนึงเนี่ยพยายามเฝ้ารอคำตอบว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะได้รับกลับคืนมาเหมือนกับเราเหมือนกับอยากจะถามไปสักคนนึงว่าลืมมันไปหรือเปล่ากับคำสัญญาที่เราเคยให้กันไว้ลืมมันไปหรือเปล่ากับการที่คุณบอกว่าจะรักฉันจะกลับมาลืมมันไปทั้งหมดแล้วหรอเพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าเขามักจะถามเราอยู่เสมอเลยว่าที่เรารักกันมาที่เราผ่านกันมาเนี่ยคุณมีความสุขไหมคุณรักกันหรือเปล่าชาวราศีกันย์รักคนที่คุณรักไหมแน่นอนครับไพ่สองเหรียญเราคงอยากจะบอกเขาแหละว่าโลกนี้มันก็เหมือนกับมีทั้งดีทั้งร้ายอะนะครับมีทั้งปัญหาแล้วก็มีสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่มันดีอะแต่เราอยากจะบอกคนที่เรารักว่าสิ่งที่เราต้องการคือคุณนั่นแหละสิ่งที่เราต้องการความรักก็คือคุณคนเดียวเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่า คุณเหมือนกับพยายามค้นหาคำตอบค้นหาความลับค้นหาว่าทำยังไงนะเหมือนกับเราดีดฉินดีดเพลงบอกเพลงผ่านเพลงไปว่า จะกลับมาไหมนะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเธออยู่ที่ใดนะเธออยู่ที่ไหนนะเหมือนกับเราเฝ้าถามเฝ้าหาคำตอบเฝ้าทักทายเขาไปหรือทำเหมือนการที่เหมือนกับอาจจะบอกให้เขารู้แสดงตัวตนให้เขารู้อ่ะการเคลื่อนไหวในการที่เหมือนกับทางโซเชียลทางออนไลน์หรือการทุกการเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณเนี่ยพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยเพื่อเพราะอยากให้เขารู้ว่าเนี่ยเรารอเขาอยู่นะเธออยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเธอเห็นฉันไหมเธออยากกลับมารักกันหรือเปล่าตอนนี้ฉันกำลังพยายามทำตัวดีๆพยายามทำให้ดีขึ้นเนี่ยเพื่อกันและกันอยู่นั่นเอง ไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่า Emperor เข้ามานะครับไพ่ Emperor ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณเหมือนกับคนคนนึงที่เหมือนกับเราเฝ้าถามคำตอบโทรไปถามเขาก็มีไลน์ไปหาเขา Facebook ไปหาเขาหรือว่าติดต่อผ่านทางโซเชียลผ่านทางต่างๆเนี่ยไปหาใครสักคนหนึ่งพยายามพูดคุยกับเขาอะ เพื่อที่จะบอกเขาว่าตอนนี้เราจดและจำทุกอย่างเลยนะที่เคยมีคำสัญญาที่เราต่างให้กันไว้อะลืมมันไปงั้นหรอลืมมันไปแล้วหรอกับความรักที่เราเคยให้แก่กันน่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ Emperor เข้ามาตอนนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านค่อนข้างจะเหมือนกับเราไม่ได้ต้องการความรักกลับคืนมาหรอกนะแต่แค่อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราเคยรักกันเนี่ยคำสัญญาที่เราเคยต่างให้กันให้กันไว้เนี่ยคุณลืมมันไปหมดแล้วหรอพอไพ่ Emperor ใบนี้บอกว่าเรายังโทรหาใครสักคนหนึ่งอยู่หรือติดต่อกันจำข้อความครั้งสุดท้ายที่เราเคยส่งให้เขาได้อะมันเหมือนกับการที่มันข้อความที่เราส่งให้เขาครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับมันนิ่งเฉยไปมันหยุดไปอะ เรายังจำได้ว่าเขาเนี่ยครับผมกับเราเนี่ยเคยรักกันเคยสัญญากันไว้อะไรบ้างตอนนี้เหมือนกับเราอยากจะถามเขาได้นั่นแหละไม่ต้องการให้เขากลับมาหรอกแต่แค่อยากจะรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยมีความรักกันบ้างหรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอยังอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่าเธอยังจดจำกันและกันอยู่ได้หรือเปล่ายังจำหน้าฉันได้ไหมนะครับไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่6เหรียญเข้ามาหรือว่า Six of Pentacles นะครับไพ่6เหรียญใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณเองเนี่ยถามว่าเป็นยังไงเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับเราสามารถเอาความรักของเราเนี่ยไปให้กับใครก็ได้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะเราสามารถเริ่มต้นความรักกับใครก็ได้นะเพราะไพ่ขึ้นมาว่า6เหรียญเห็นไหมครับมีคนมากมายที่ต้องการความรักจากคุณ นะครับต้องการความรักขาดแคลนอาหารขาดแคลนความรักขาดแคลนสิ่งดีๆอ่ะและชาวราศีกันย์เองเป็นเหมือนกับไพ่6เหรียญ นะครับเป็นคนที่เหมือนกับเมื่อรักใครแล้วเนี่ยนะครับมันเหมือนกับการที่เราให้เขาได้ทุกอย่างให้เขาตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับให้เขาตั้งแต่ตอนที่เหมือนกับเราไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยไปร้อยแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับอยากได้มากๆพอได้ไปหมดแล้วเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนกับเริ่มจากร้อยไปศูนย์นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ไปว่าเราเริ่มจากเขาเนี่ยเราเริ่มรักใครเนี่ยเหมือนกับเริ่มจากค่อยๆหยอดกระปุกอะเริ่มจากศูนย์ไปร้อยแต่คนคนนึงที่รักเราเนี่ยเหมือนกับเริ่มจากร้อยไปศูนย์น่ะตอนแรกก็เหมือนกับต้องการเรามากเลยรักชาวราศีกันย์มากๆเลยแต่พอผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราให้เขาไปทุกอย่างแล้วเนี่ยพอเขาได้ทุกอย่างจากเราไปแม้กระทั่งหัวใจคำพูดคำสัญญาที่เราให้เขาไปเนี่ย เขากลับเหมือนกับไม่ต้องการมันอีกพอเขาอยู่ได้แล้วพอเขามีชีวิตที่ดีแล้วเนี่ยเขาก็เลือกไปต่อแถวที่อื่นเขาเลือกไปหาสิ่งอื่นไปหาสิ่งที่ดีกว่าเรานั่นเองแต่ลืมมันไปหรือเปล่าว่าใครที่อยู่กับคุณมาตลอดใครที่เราผ่านร่วมทุกข์ผ่านร่วมสุขไปด้วยกันใครที่เหมือนกับเคยมีคำสัญญาให้แก่กันว่าเราจะรักกันแบบนี้ไปตลอดเราจะดูแลกันไปตลอดจำได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลของ3ใบนี้มาบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณเหมือนกับคนที่ นึกถึงใครสักคนที่เขาถามคุณว่าจำได้หรือเปล่าว่าความรักเนี่ยมันเหมือนกับมีทั้งสุขและทุกข์นะเราอยากจะบอกใครสักคนนึงว่าความรักของเราสองคนเนี่ยมันมีปัญหามีความทุกข์มีความเสียใจเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะแต่คุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจเลิกลาหรือจบกันไปจริงๆหรอเพราะไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่าไพ่ Tower เข้ามาตอนนี้ชาวราศีกันย์คิดว่าความรักของคุณมันอาจจะเหมือนกับถึงจุดทางตันแล้วถึงจุดแตกหักไปแล้ว นะครับเราแค่เหมือนกับอยากจะโทรไปบอกใครสักคนนึงว่าถ้าเกิดจะเลิกกันไปหรือจากกันไปเนี่ยลองคิดถึงสิ่งดีๆคำสัญญาที่เราเคยต่างกันให้ไว้นะกันไพ่ใบนี้เนี่ยผมทั้ง3ใบนี้ บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณเหมือนกับคนที่อยากจะเฝ้าถามถ้าเรามีการติดต่อเขาไปได้ผ่านทางบทเพลงส่งเพลงแชร์เพลงผ่านทางหน้า Facebook หรือการที่เหมือนกับเราโพสต์ตัวเองไปในทาง Facebook หรือทำตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยหรือพยายามทำสิ่งต่างๆในชีวิตของประจำวันของเราเนี่ยก็เพียงแค่ต้องการให้คนหนึ่งเนี่ยติดต่อเรากลับคืนมาหรือกลับมาเห็นคำสัญญาคำพูดที่เคยบอกว่ารักกันแค่นั้นแหละ นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับตรงกันข้ามกับสิ้นเชิงเลยไพ่ Tower เข้ามา เราคิดว่าเราเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับคิดนะว่าถ้าเกิดเขาไม่กลับมาไม่ติดต่อเรามาเนี่ยถ้าจะลืมกันไปแล้วงั้นเนี่ยถ้าจะลืมกันไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่ Tower มันเหมือนกับความรักของชาวราศีกันย์ที่เหมือนกับถ้ามันจะต้องเลิกกันหรือจากกันไปจริงหรือแตกหักหรือจุดจบแล้วเนี่ยเราก็อยากจะบอกเขานะว่าไพ่ Tower คือการที่เหมือนกับเราเองก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครหรอกเราเองก็คงรักใครไม่ได้หรือว่าลืมเขาไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นไพ่ Tower เนี่ยบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าอาจจะเลิกกันไปแล้วจบกันไปแล้วหรือจากลากันไปแล้วก็ตามแต่คงไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้แล้ว คงไม่ลืมเลือนใครสักคนหนึ่งนั่นเอง Tower ใบนี้บอกว่ายังจดจำได้เลยว่าเราเคยโทรหากันเวลาไหนเราเคยกินข้าวด้วยกันเราเคยไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเราเคยคุยกันเราเคยใส่ใจเราเคย call หากันเราเคยพิมพ์ข้อความหากันด้วยความรู้สึกที่มันดีๆอ่ะแต่วันนี้กลับส่งข้อความไปแล้วไม่มีใครตอบแต่วันนี้กลับไม่มีใครติดต่อกลับคืนมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าต่อให้เราจะเหมือนกับแข็งแกร่งเท่าไหร่ต่อให้เราเนี่ยเป็นปกติใบหน้าของเราเหมือนกับคนที่ไม่เป็นอะไรเนี่ยนะครับไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วย ถามว่าทำไมถึงพูดถึงใบหน้าไพ่ใบนี้บอกว่าต่อให้เราเห็นใบหน้าตัวเองที่เหมือนกับอยู่ได้แข็งแกร่งไม่ร้องไห้เนี่ยหรือใครก็ตามที่เหมือนกับมองเห็นชาวราศีกันย์หลายท่านว่าภายนอกไม่ได้เป็นอะไรแข็งแกร่งแต่ความจริงภายในจิตใจเนี่ยหนาวลึกถึงกระดูกเลยนะเจ็บปวดเสียใจโดยที่ไม่มีใครรู้เลย นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับการที่เราไม่ลืมเลือนใครสักคนหนึ่งแต่ไม่ได้แสดงใครให้ใครเห็นนะการที่เราเจ็บปวดเสียใจร้องไห้แต่ก็ไม่อยากจะให้ใครเห็นเพราะยิ่งเห็นก็ยิ่งเหมือนกับมันเหมือนกับน่าสงสารเราไม่อยากให้คนรักของเราเนี่ยมาสงสารเราหรือว่าใครก็ตามมาสงสารเราเพราะเราเหมือนกับไพ่เด็กถือถ้วย เราอยากให้เขาเนี่ย คนรักที่เรามองเห็นเรามาหรือมองเห็นตัวตนของชาวราศีกันย์เนี่ยอยากให้มองเห็นว่าเราคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะเราทำตัวดีขึ้นแล้วนะเราทำตัวที่เหมือนกับมีความสุขมากขึ้นมัวเมานับพันปีนะครับผมใช้ชีวิตที่เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมจะไม่ทำปัญหาให้เดิมอีกจะไม่มีดราม่าเสียใจหรือว่าการทำให้มันเจ็บปวดหรือแย่ลงเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือถ้วยใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าเราเนี่ยอาจจะเห็นว่าเราอยู่ปกติมีความสุขโพสชีวิตให้ดีขึ้นแต่ความจริงในใจของเราแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งเนี่ยกลับมามองเห็นเราต้องการเรียกร้องความสนใจต้องการเรียกร้องให้สักคนหนึ่งกลับมาเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงไปแน่มากมาแค่ไหนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้นแค่ไหนนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับผมชาวราศีกันย์ทั้งหมดทั้งมวลผมอยากจะดูให้เนี่ยคือตอนนี้ถ้าใครจบกับปัญหาความรักไปผมคิดว่าคุณคงไม่อยากจะตามเขากลับมาหรอกแต่ใช้ในการที่เหมือนกับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่า เอาความเจ็บปวดความเสียใจสิ่งที่เราเคยผิดพลาดไปไม่ว่าคุณจะทำผิดหรือเขาทำผิดแต่วันนี้ไพ่ของคุณคือไพ่สองเหรียญเข้ามาเราพยายามค้นหาคำตอบว่าอะไรที่ไม่ดีเราก็จะเปลี่ยนมันอะไรที่ดีอยู่แล้วเราก็จะคงมันเอาไว้เช่นคำว่ารักเช่นคำสัญญาที่เราเคยต่างให้กันไว้ยังไงล่ะเรายังคงเหมือนกับไม่ลืมเลือนคำสัญญาที่เคยพูดกันไว้ที่เคยบอกกันไว้นั่นเองหรือคำว่ารักที่เราเคยให้แก่กันนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาบอกว่าตอนนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านคงเหมือนกับอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นแล้วนะเราเก็บความเจ็บปวดความเสียใจหรือปัญหาต่างๆที่ทำให้เลิกจบกันไปหรือเลิกกันไปเนี่ยตอนนี้ขอโอกาสอีกครั้งได้หรือเปล่าที่จะกลับมาหาชาวราศีกันย์จะกลับมาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาฟังกันกลับมาลองให้โอกาสกลับมาลองเห็นการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกันย์ได้หรือเปล่านั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า The Empress นะครับมันห่วงว่าเขาเนี่ยจะเจ็บหรือเปล่าแม้ตัวเองต้องเจ็บปวดเสียใจก็ตามเพราะฉะนั้น The Empress ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกของชาวราศีกันย์หลายท่านว่าตอนนี้แม้ว่าคุณจะต้องเจ็บปวดเสียใจหนาวหรือถึงกระดูกเหงาเจ็บปวดยังไงก็ตามคุณจะร้องไห้ภายในใจคุณเหมือนกับมันแตกสลายยังไงก็ตาม แต่คุณก็ยังมีความห่วงใยคนที่คุณรักอยู่เลย นะครับตอนนี้วันนี้หรือว่าอดีตที่คุณเคยร้องไห้เคยเจ็บปวดเสียใจเนี่ยในตำแหน่งที่6นะครับมันคือการที่เราเคยล้มเราเคยพลาดเราเคยเจ็บนะครับเราเคยเสียใจแต่เห็นไหมครับต่อให้เราร้องไห้ต่อให้เราเจ็บปวดต่อให้เราเสียใจยังไงก็ตามเราเหมือนกับขอแค่เห็นเขามีความสุขขอให้เห็นคนที่เรารักเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีเนี่ยเราก็เหมือนกับแกล้งทำเป็นเหมือนกับไม่เป็นอะไรอะแกล้งทำเป็นเหมือนกับใจนักเลงแกล้งทำเป็นเหมือนกับเราโอเคนะเราอยู่ได้นะเราทำดีที่สุดแล้วนะเพื่อใครสักคนหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ The Empress ไปถึงว่าเราแค่ห่วงเขาว่าเขาจะเจ็บอีกหรือเปล่าเราแค่เป็นห่วงเขาว่าเขาจะไปมีชีวิตที่มีความสุขเจอคนรักที่ดีไหมถ้าเขาไปได้ดีถ้าเขามีความสุขเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเราก็ยอมเจ็บนะเราถึงไม่ยอมติดต่อเขาไปไงบางทีเราเหมือนกับตัดสินใจว่าจะอยู่ที่เดิมหยุดติดต่อหยุดเคลื่อนไหวเพราะเชื่อมั่นว่าในคำสัญญาแม้ว่าเราจะไม่ลืมเขาแม้ว่าเราจะรักเขาหรือต้องการเขาแค่ไหนก็ตามแต่เหมือนกับว่า Tower เข้ามาในเมื่อเราทำแล้วในเมื่อเราเหมือนกับเชื่อมั่นในคำสัญญาต่อกันแล้วเนี่ยเชื่อมั่นในคำว่ารักที่มีให้แก่กันแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยอมปล่อยเขาไปเพื่อสักวันหนึ่งถ้าเกิดเขาจะกลับมาเนี่ยมันก็คือความรักที่มันเป็นคนของเราหรือคู่ของเรานั่นเอง แต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยนะครับไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามากับไพ่ขึ้นมาว่า9ถ้วยคุณก็เหมือนกับคนที่จะมัวเมาไปเรื่อยๆอ่ะมัวเมาในที่นี้คือเหมือนกับไพ่9ถ้วยนะครับเริ่มมีความสุขเริ่มดื่มฉลองเริ่มเหมือนกับพอกดครบกำหนดเมื่อไหร่ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับ Nine of Cup ไพ่9ถ้วยคือเหมือนกับเมื่อครบรอบวันครบรอบของการคบกันวันครบรอบแห่งการจากลาวันครบรอบแห่งความเสียใจเมื่อครบรอบ1ปีเมื่อไหร่เนี่ย นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกของชาวราศีกันย์หลายท่านที่เกิดใครก็ตามถูกทิ้งเกิน1ปีถูกทิ้งครบ1ปีหรือว่าจากกันไปแล้วไม่ครบ1ปีเมื่อไหร่เนี่ยครบรอบกันคบกันเมื่อไหร่เนี่ยครบรอบวันเกิดของเขาเราเมื่อไหร่แล้วเขาเงียบหายไปเนี่ย นะครับไพ่ใบนี้คือไพ่9ถ้วยเราคงเหมือนกับดื่มฉลองใช้ชีวิตให้เหมือนกับเย้ยไปเลยใช้ชีวิตเหมือนกับมัวเมานับพันปีเพื่อจะเหมือนกับลืมใครสักคนหนึ่งอะนะครับยิ่งกินก็ยิ่งเหมือนกับบอกตัวเองว่ามันมัวเมาเพราะรักใครสักคนหนึ่งอย่างมากเลยยิ่งเที่ยวยิ่งใช้ชีวิตไปก็เหมือนกับมันก็มีความสุขแค่ภายนอกมีความสุขเพื่อกลบเกลื่อนการที่เหมือนกับเรารักใครหรือเจ็บปวดกับใครสักคนหนึ่งอยู่มีความสุขเพื่อลบเลือนใครสักคนหนึ่งไปอยู่เพราะฉะนั้นไพ่9ถ้วยใบนี้ว่า เราเหมือนกับคนที่มัวเมานับพันปีเพื่อจะลืมใครสักคนหนึ่งอะมัวเมานับพันปีเพื่อจะเลิกรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าเลิกรู้สึกคิดถึง เรื่องครับผมกับใครสักคนหนึ่งนั่นเอง แต่สิ่งที่ทำแบบนี้เนี่ยไพ่9ถ้วยนะครับเวลาบางทีที่เรารู้สึกเหมือนกับ ครบ1รอบแล้วครบรอบแล้วถึงเวลาแล้ว นะครับมันก็เหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าสี่ไม้เท้าเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคนรักของเราเนี่ยอาจจะกลับมาหรือไม่กลับมาก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่ Four of Wands ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าอย่างน้อยเนี่ยบทสรุปความรักของคุณในตำแหน่งที่8มันคือความรู้สึกที่เหมือนกับ Infinity มันคือความรักของชาวราศีกันย์ที่เหมือนกับผมบอกไปเป็นพันๆปีคงไม่มีใครรักใครนานๆหรือพยายามดีดฉินพยายามถามใครไปว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะเขาอยู่ที่ไหนเขายังมีเราอยู่หรือเปล่าเขายังรักเราอยู่ไหม หลายคนเหมือนกับใช่2เหรียญพยายามค้นหาพยายามหาคำตอบพยายามค้นหาเรื่องราวนะครับว่าเหมือนกับเฝ้าถามไปไถ่ถามไปว่าเขายังรักเราหรือเปล่าลืมเราแล้วลืมไปแล้วหรอลืมคำสัญญาของกันแล้วหรอเหมือนคุณพยายามทำตัวเองให้เขาเห็นนะครับให้เขารู้สึกว่าเรามีเราอยู่ตรงนี้อยู่นะยังมีคนคนนี้อยู่นะแม้ว่าเขาจะไม่กลับมาก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาตำแหน่งที่8มันคือความรักของชาวราศีกันย์ที่เหมือนกับ infinity นะครับตอนนี้คุณเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับ Four of Wands เข้ามาถ้าเขาไม่กลับมาก็เหมือนกับไพ่9ถ้วยใครหลายคนชาวราศีกันย์มีทางเลือก2ทางคือการเริ่มต้นใหม่กับการที่เหมือนกับคนเก่ากลับมานะครับกลับมาเพื่อที่เหมือนกับกลับมาเชื่อมั่นในคำสัญญาต่อกันกลับมาเพราะเราอยู่กับเขาเนี่ยรอคอยเขาเนี่ยจนเหมือนกับเขารู้ตัวแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์หลายท่านที่ดูคลิปนี้ไปเนี่ยผมมั่นใจว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะรู้ตัวอาจจะกลับมาในวันที่เหมือนกับคุณยังเฝ้ารอยังรักกันอยู่ยังจำคำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้ได้อยู่ นะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าอัศวินถือเหรียญเข้ามาในตำแหน่งที่9คืออนาคตความก้าวหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้น สุดท้ายไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือเหรียญเข้ามาเมื่อคุณมัวเมานับพันปีเมื่อคุณเหมือนกับปล่อยชีวิตเหมือนกับเย้ยไปปล่อยชีวิตตามโชคชะตาปล่อยชีวิตให้เหมือนกับ เราไม่สนแล้วปล่อยความรักนี้ไปถ้าเกิดคนนี้คือใช่เนี่ยก็หมุนเวียนชาติกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหมุนเวียนกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ไพ่9ถ้วยคุณก็ปล่อยให้มันบางครั้งเนี่ยให้เหมือนกับปล่อยให้เป็นตามโชคชะตาปล่อยให้เป็นเหมือนกับเวรและกรรมที่มันจะเกิดขึ้นหรือปล่อยให้เหมือนกับแล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นนะกัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คืออัศวินถือเหรียญเข้ามาสุดท้ายคุณก็หนีไม่พ้นหรอกว่าอัศวินถือเหรียญมีคนเอาความรู้สึกมั่นคงเอาความรู้สึกดีๆมาให้คุณมีคนเข้ามาเหมือนกับเริ่มเพาะปลูกเริ่มสร้างความรักใหม่ๆเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะเริ่มต้นความรักใหม่เมื่อถึงเวลาคุณอาจจะเริ่มต้นความรักใหม่เมื่อถึงดวงชะตาโชคชะตาที่เหมือนกับจะเข้ามาหาคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าตอนนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านเหมือนกับ คนคนหนึ่งที่เหมือนกับอาจจะติดอยู่ในบ่วงของการที่เหมือนกับถ้าไม่ลืมเลือนใครสักคนหนึ่งก็จะจำอยู่แบบนั้นรักใครอยู่คนหนึ่งก็จะเหมือนกับทำจนกว่าจะลืมทำจนกว่าจะเลิกรัก นะครับปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการหลุดพ้นโชคชะตานั่นเอง พันหมื่นชาติภพแล้วแต่นั่นเองนะครับแต่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาอัศวินถือดาบเข้ามาใบสุดท้ายคือบทสรุปความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยเหมือนกับอัศวินถือดาบการที่เหมือนกับเราอาจจะพันตัวเองเนี่ยพาไปหลุดพ้นจากปัญหาหรือคนรักของคุณเนี่ยอาจจะกลับมาแก้ปัญหากลับมาเคลียร์กลับมาขอโทษกลับมาเหมือนกับ จำคำมั่นสัญญาที่มีให้แก่กันเพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญที่นี้คือการที่เหมือนกับคุณอาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นพยายามเหมือนกับค้นหาคำตอบว่าเราจะไปทางไหนดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้มีทางสองทางให้คุณเลือกนะครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับเลิกกันเกิน1ปีแล้วหรือห่างกันเกิน1ปีเนี่ยผมแนะนำว่าไพ่9ถ้วยพยายามใช้ชีวิตตัวเองให้อย่างมีความสุขพยายามใช้ชีวิตตัวเองให้เหมือนกับปล่อยไปตามโชคชะตาปล่อยไปตามเวรและกรรมปล่อยไปตามให้เหมือนกับแล้วแต่มันจะเกิด นะครับทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว แล้วแต่ว่าจะกลับมาหรือเปล่าแต่อัศวินถือดาบใบนี้บอกว่าคุณจะพบเจอความรักที่สุดท้ายแล้วเนี่ยพบเจอความรักที่เหมือนกับ ความสบายใจมากขึ้นพบเจอการหลุดพ้นพบเจอการเหมือนกับพบเจอความรักที่มันรักแท้จริงบางทีเป็นไพ่9ถ้วยเข้ามาคุณอาจจะกลับมารักตัวเองมากกว่ารักใครก็ได้นะคุณอาจจะกลับมาโฟกัสครอบครัวโฟกัสคนที่เป็นลูกหรือว่าพ่อแม่เราหรือโฟกัสเหมือนกับไพ่อัศวินถือดาบเข้ามา การที่เหมือนกับเรื่องงานเรื่องเงินโฟกัสชีวิตตัวเองให้เหมือนกับหลุดพ้นจากตรงนี้แหละสุดท้ายถามว่าจะ move on ได้ไหมสุดท้ายถามว่าจะหลุดพ้นไหม แน่นอนครับอัศวินถือดาบหลุดพ้นแม้คุณจะต้องมัวเมาพันปีแม้คุณจะต้องเจ็บปวดเสียใจพันหมื่นชาติภพวนเวียนต่อกันก็ตามที่คุณจะรักใครสักคนนึงที่เหมือนกับไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้คุณจะไม่ลืมเลือนใครสักพันปีเนี่ยคุณก็สามารถทำได้แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อถึง 1,200 ปี 1,300 ปีหรือ 2,000 ปี 3,000 ปี 10,000 ปีเนี่ยคุณต้องเหมือนกับถ้าเมื่อรู้ว่าเขาไม่กลับมาเมื่อรู้ว่าเหมือนกับไม่สามารถจำคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้ได้อีกเนี่ยสักวันหนึ่งคุณก็ต้องเชื่อว่ามันต้องจบได้แล้วมันต้อง move on ได้แล้วมันต้องตัดสินใจที่จะไปได้แล้วนั่นเองแม้จะรักมากเท่าไหร่แม้ว่าจะเหมือนกับคิดถึงเขามากแค่ไหนแม้ต้องการเขามากแค่ไหนก็ตามเมื่อเขาไปพ้นแล้วเมื่อเขาได้ไปได้ดีแล้วเนี่ยเหมือน The Empress เข้ามาผมอยากบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่า The Empress เมื่อเห็นคนที่เรารักเนี่ยไปมีความสุขไม่เจ็บปวดไม่เป็นอะไรแล้วเนี่ยเราควรจะปล่อยเขานะเราอย่าทำร้ายตัวเองอยู่เลยอย่ากักขังตัวเองไว้ต่อไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Night Light คือไพ่ Oracle นะครับไพ่ใบนี้คือเหมือนกับคนยังเหมือนกับที่เดินทางอยู่ตอนกลางคืน นะครับเดินทางอยู่ตอนกลางคืนแล้วเหมือนกับหาทางออกไม่เจอใครก็ตามที่ยังติดอยู่ในความมืดความเสียใจความเจ็บปวดไม่ลืมเลือนใครสักคนหนึ่งไม่ลืมเลือนคนที่เรารัก ไม่ลืมเลือนคนที่เหมือนกับเคยพูดคำมั่นสัญญาให้แก่กันไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่มีให้แก่กันไว้ ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องลืมนะ แต่ไพ่ขึ้นมาว่า Night Light พยายามเดินไปช้าๆพยายามเดินไปเรื่อยๆปล่อยให้มันเป็นเหมือนกับเมื่อไหร่ก็ตามที่แสงสว่างเข้ามาเมื่อไหร่ก็ตามที่ดวงชะตาความรักที่เกิดการเปลี่ยนแปลงความรักที่ดีเข้ามาแสงสว่างดีๆเข้ามาหรือคนรักของคุณอาจจะจำได้เมื่อไหร่เนี่ยเขากลับมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาว่าเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ นะครับผมก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวของผมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ